สวัสดีทุกคนผมกำลังอยู่ในแมประเบิดที่โคตรจะบันเทิง แบบนี้จะเป็นยังไง เราไปดูพร้อมๆกันครับ มาเริ่มต้นผมก็อยู่บน เหมือนจะเป็นหน้าล็อบบี้นะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีสมรภูมิสำหรับผู้เล่นที่เข้าไปเล่นแล้ว ส่วนตัวผมนั้นมาไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องเกมนี้ก็คร่าวๆ ถ้าเรายังไม่ได้เล่นก็มาแย่งดาวอยู่บนล็อบบี้แข่งกับคนอื่นครับ แย่งดาว ดาวเราเอาไปทำอะไร ก็มาซื้อ skin ระเบิดต่างๆครับ มีทั้ง ระเบิดที่ต้องใช้ Robux ซื้อแล้วก็ใช้เหรียญใช้ดาวในเกมซื้อนะครับ ระเบิด อันนี้เป็นระเบิด ลูกอม ลูกอม bomb ก็ประมาณ 10,000 ดาว ตอนนี้ผมมีอยู่ 285 ดาว ซึ่งไม่พอ <laughs> ก็ทำการแย่งเก็บดาวกับคนอื่นไปก่อน ต้องแย่งนะ ถ้าไม่แย่งก็เราจะไม่มี skin เท่ๆไว้สะพายอยู่ข้างหลังนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นระเบิดเริ่มต้นที่ผมได้มานะ ยังไม่มี skin อะไรทั้งสิ้นนะครับ เกมนี้คร่าวๆเลยก็คือ เราจะมีระเบิดติดตัวทุกคน ก็มันจะสุ่ม ว่าระเบิดของใครกำลังจะแตกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราถูกสุ่มให้ระเบิดแตก เราก็ต้องรีบเอาระเบิดที่อยู่บนหัวเราเอาไปฝากไว้กับคนอื่นนะครับ เราจะได้ไม่ตายนะ ง่ายๆ แต่ว่ายากอยู่พอสมควรนะครับ <laughs> อธิบายนี้อาจจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวเรารอผู้เล่นจบเกมก่อน ไปดูพร้อมๆกันจะได้เข้าใจนะครับ เกมนี้ผมได้ลองเล่นแล้วหนึ่งรอบคือบันเทิงสุดๆ บอกเลย ถ้าได้เล่นกับเพื่อนนี่โอ้โหมัน น่าจะฮากระจาย แล้วก็แมปก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ เหมือนเกม Battle Royale เลย เหมือน PUBG เหมือน Free Fire อะไรนี้แหละ นี่เห็นไหม แมปมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็เหลืออยู่ไม่กี่คนเหลือ 3 คน ในตัวแมปก็จะมีไอเทมต่างๆ ให้เราวิ่งเก็บด้วยนะครับ มีทั้งการปาระเบิดควัน แล้วก็รองเท้าที่ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งภาพสวยด้วยนะ ดูระเบิดสิ มีระเบิดที่สะพายไว้ที่หลังนี่มันทำให้ตัวละครของเรามันเท่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ใกล้จบแล้วเหลือประมาณ 2 คนต้องดวลกัน1ต่อ1เราก็มายืนชมกันก่อน ก่อนที่เราจะได้เริ่มเล่นนะ เอาไงเพื่อน ตามไม่ทันเหมือน <laughs> ตัวแตกไป เหมือนวิ่งแบบตำรวจจับโจรในวัยเด็กอะไรอย่างนี้นะครับ อีก 3 วิเกมก็จะเริ่มแล้วมา โอ้โห แมปนี้ผู้เล่น 33 คนเลยทุกคนโอ้โหเยอะจัด เยอะมากๆ ระเบิดจะอยู่บนหัวใคร ไม่นะ ไม่นะ โอเค ระเบิดไม่ได้อยู่ที่ผม ต้องหนีครับ เราต้องหนีคนที่มีระเบิดนะ อย่าให้เขาเอาระเบิดมาฝากเราได้ ไม่งั้นเราจะตัวแตกตาย ต้องหนีก่อน ช่วงนี้ก็หนีสบายๆครับ เพราะว่าคนมันเยอะ นี่ โอเคโอ้เอฟเฟกต์ระเบิดแบบกระสุนวงจักรอย่างเท่ เหลือ 27 คน ตอนนี้ระเบิดอยู่ที่ผม ต้องเอาไปฝาก ฝากคนนี้แล้วกัน เอาระเบิดไปเพื่อน <laughs> ไปวิ่งเฮ้ยวิ่ง วิ่ง ไป เอาไปนะ ฝากระเบิดหน่อยโอ้โหเสี้ยววินาที เกือบตาย ผมเกือบตายโอ้โหอีก2 วิอีก2 วิถ้าฝากไม่ทันก็คือตาย ขอเก็บโอ้ยผมมีรองเท้าวิ่งเร็วโอเค รองเท้าวิ่งเร็วเว้ย เฮ้ยมาทางนี้ไปทางนี้ดีกว่าเพราะว่าทางนั้นมีคนที่มีระเบิดอยู่2 คน โอ้มีอุกกาบาตตกลงมา วิ่ง วิ่งเร็วขึ้นใช้ไอเทมวิ่งเร็วขึ้นเพื่อนหนี โอ้แมปหายไปแล้ว แบบเริ่มเล็กลงเรื่อยๆแล้วระเบิดอยู่ที่ผมขอฝากโอ้ยฝากมาฝากขึ้นฝากมาฝากขึ้นเอาไปเพื่อนเอาไป อย่าโอ้ย โอ้เสียวจับเอ้าไม่ฝากขึ้น ตูม โอ้ย โอ้ยเสียว อย่ามาทางนี้นะซ่อนตัวแล้วขอซ่อนตัวไม่โอ้อย่า ขอซ่อนตัวก่อน อย่ามาทางนี้ เหลือผู้เล่นอยู่13 คนแล้วตอนนี้3 วิตูม ตูมไปโอเคเก็บดาวก่อนนี่ได้มา20 ดาว มาตอนนี้ ระหว่างที่มันรอสุ่มนะครับเราต้องอยู่ใกล้ๆเพื่อนไว้ก่อนจะได้ฝากระเบิดได้เร็วขึ้น หลบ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  อย่ามาทางนี้อ้าวชิบหายฝากมาฝากคืนโอ้ ไม่ก็ฝาก ฝากเอ้า เกือบตก โอ้ฝากระเบิดทันพอดีเกือบตกแบบตั้งหาก ขออยู่ในนี้ขออยู่ในนี้ก่อน ระเบิดอยู่ที่ใครระเบิดอยู่ที่ใครอยู่คนนั้นอยู่กับเพื่อนคนนั้น ออกซ้ายฉีกซ้ายหนี ฉีกซ้ายหนี มาทางนี้ โอเคเหลือ9 คนแล้วตูมปลอดภัย โอ้โหเก็บรองเท้าก่อนเก็บรองเท้าก่อน เป็นไอเทมที่ดีนะครับ อยู่ตรงกลางไว้ก่อนตอนนี้จะได้รู้ระเบิดอยู่ที่ใครที่คนนู้นเราฉีกขวามาก่อนเลย อุกกาบาตมา ไม่นะ ไม่เพื่อนอย่ามาทางนี้อย่า แค่การหนีก็ลำบากแล้วยังจะมีให้ตกแมปอีกนะทุกคน โอ้เหนื่อยจัด แบบนี้ ไม่เป็นไรผมขอเก็บรองเท้าไว้ก่อนแล้วกัน ระเบิดอยู่ที่ใครอยู่ที่คนนู้นโอ้เขาวิ่งเร็วมาก เขามีไอเทมวิ่งเร็วเราก็มีแต่เราเก็บไว้ใช้ครับเฮ้ยล่องหน ไม่เขาล่องหน วิ่งอย่ามาทางนี้วิ่งเร็ววิ่งอ้า เอ้า <laughs> ผมนึกแล้วแบบทุยผมนึกแล้วทุยผมนึกว่าระเบิดอยู่ที่ผมเมื่อกี้มาแล้ว จุกบริงแฮม จุกว่าเอ้ยหลบจุกมาทัน เอามาเอาคืนไปเอาคืนไป เอาคืนไป เอ้ย ไม่ทัน โอ้ โอเค เรามาดูกันครับว่า รอบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะไปนะ เอาละเว้ย อีก2วินายจะไหวไหมอีก2วิไม่ไหวครับเหลือผู้เล่นอยู่4คนเฮ้ยตอนนี้น่าจะ3คนแล้วนะ4คนหรือเปล่า วันนี้เขาบอกว่า4คนนะแต่เห็นในแมปแค่3คนอ๋อ4คนโอเคมีตัวเล็กตัวหนึ่งผมมองไม่เห็น ลงหนไปแล้วเราเอาเพื่อน <laughs> กระโดดลงแมปไปเลยเหรอ เริ่ม deathmatch นะครับ deathmatch เหลืออยู่กี่คนเหลือ3คนโอเคมาแมปก็เล็กลงแล้วโอ้เกมนี้มันเสียวได้ใจผมจริงๆ แต่ว่าผู้เล่นคนนี้เขายืนนิ่งทำไมเอ่ย ฝากระเบิดฝากไปฝากมาฝากมาแล้วก็ฝากไปแล้วก็ล่องหนหลบ อึบอึบอึบโอ้จุกจุกเบลลิงแฮม <laughs> โอ้สุดจัด เพื่อนคนนี้สุดจัดเลย จังหวะจุกเมื่อกี้นะครับสุดจัดประหลัดบอก ประหลัดไม่ได้ลาออกเลยกลับมาบอกว่าสุดจัด มาดูเขาจุกอีกโอ้ได้ไอเทมรองเท้ามาซะด้วยอ้าวแล้วระเบิดอยู่ที่ตัวเอง หาไม่เจอเขาล่องหนอยู่ <laughs> โอ้โหนี่คือแชมเปี้ยนในรอบนี้นะครับเป็นแมปที่บันเทิงสุดๆอย่างนี้ผมต้องกดไลค์ให้แมปซะแล้วมา ผมขอลองอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันรู้สึกว่าเล่นแล้วมันตื่นเต้นดีเหลือเกินมาต่อไปเป็นแมปอะไรเอ่ย โอ้เป็นแมปที่ไม่ได้ยากเหมือนแมปเมื่อกี้นะครับแมปเมื่อกี้มันเป็นสะพานที่สามารถหมุนได้ เปิดปิดได้ด้วย แบบนี้คล้ายๆกับแมปสนามเด็กเล่นมาแล้ว มา เอาละ ผู้เล่น31คน หวังว่าเราจะไม่ตายเร็วนะระเบิดอยู่ที่ใคร ระเบิดอยู่ที่ใคร อยู่นู่นอยู่ไกลผมมากผมขออยู่ตรงกลางตรงนี้แล้วกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บปั๊บปึ๊บจึ๊บปั๊บอย่ามาอย่ามาเฮ้ย ผ่านหน้าไปแป๊บๆ อย่าเพิ่งตายเร็วเลยดีกว่านะ ไม่อยากจะตายเร็วนะครับ มาตอนสุ่มระเบิดนี้เราไปอยู่เอ้ย <laughs> กำลังบอกว่าจะไปอยู่ใกล้ๆ อย่ามาทางนี้จุกจุกก่อน จุกเราต้องสังเกตให้ดีตาต้องไว ตาต้องไวรีเฟกต้องวัยรุ่น ถึงจะแก่แล้วก็ตาม <laughs> ตอนสุ่มระเบิดอยู่ใกล้ๆเพื่อนแล้วกัน มือระเบิดอยู่ตรงกลางยืนเฉยๆไปยืนเฉยๆแล้วก็หายไปซะ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่ โอ้ไม่อย่ามาทางนี้ ขอร้องอย่ามาทางนี้ เอ้ยผมรอดผมรอดเหลือ16คน16คนแล้ว16คนแล้วทุกคนผมจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย ระเบิดอยู่ที่ใครไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมก็หนีต่อครับหนีต่อ เราใช้ไอ้เครื่องเล่นนี้ ช่วยเราดีกว่า เราใช้ไม้กั้นนี้ช่วยเราดีกว่า นี่ไงสามารถกั้นไว้ได้ อย่ามา <laughs> เฮ้ยไอเทมอะไรเนี่ยเก็บโอ้โหเก็บไม่ทันโดนปาดหน้า ไปเก็บดาวดาวก็ไม่ทันอีกแล้ว ระเบิดสเปรย์ป้องกัน ว่าจะไปเก็บ ไอเทมแล้วกันไอเทมอะไรไม่รู้อันนี้ อย่าเข้าหลุมเข้าหลุมเข้าหลุม กระโดดลงไปเลยเพื่อน <laughs> โอ้เขาไม่อยากสู้ ระเบิดอยู่ที่ผมฝากคนนี้ยืนเฉย <laughs> ยืนเฉยใช่ไหมขอฝากแล้วกัน เราจะได้ปลอดภัย เราจะได้เข้ารอบต่อไปนะครับแบบสบายๆ <laughs> เฮ้ยผมมีไอเทมล่องหนว่ะ เดี๋ยวไว้ใช้ตอนเหลือผู้เล่นน้อยๆดีกว่านะ มาแล้วมือระเบิดอยู่ใกล้ๆผมเลยนี่ ยืนประจันหน้าเขาเลยดีกว่า อยู่ใกล้ๆเขาไว้เหมือนเขาจะ AFK เหมือนเขาจะไม่เล่น โอเคสบายสบาย เหลือ6คนแล้ว เป็นไปได้ผมอาจจะ เป็นแชมป์ก็ได้นะรอบนี้เหลือ5คน ระเบิดมือระเบิดอยู่ใกล้ผมมากมีคน AFK อีกแล้วเอ้า อย่า จุกจุกจุก จุก เก็บไอเทมล่องหนไว้ใช้ตอนท้ายเกมดีกว่าทุกคน ตูม อยู่ที่ใครเอ่ยอย่าเป็นผมนะขอร้องขอร้องขอร้องจะหยุดร้อง อยู่นู่นอยู่นู่นอย่ามา เฮ้ย จับจับจับวิ่งวนวิ่งวนฮึบฮึบ เฮ้ยทำไมอ้าว แม่งเอ้ยโอ้ย ยังไม่ได้ใช้ไอเทมเลยด้วยซ้ำความสำเร็จฆ่าผู้เล่น5คนโอเคฝากระเบิด ไป ได้5คนนะแล้วก็รับ skin ฟรี skin ระเบิดฟรีระเบิดสายลุงนะครับรับฟรีมาเลย อ๋อผมเล่นครบเวลานะครับ ก็เลยได้ skin มาฟรีๆ แล้วก็มีให้รับรางวัลอีก200ดาว300ดาว เฮ้ยตอนนี้มีเงินอยู่เป็นพันแล้ว ผมน่าจะแบบว่า โอเคติดตั้งก่อนครับ เอาติดตั้งอ่ะ น่าจะแบบว่ามีตังไปซื้อระเบิดนะครับโอ้ไม่แชมป์รอบนี้จะเป็นเขาคนนั้นนั่นเอง นี่ไงโอ้โห skin ซอมบี้พักเบรก30วิโอเค เอาซะเหนื่อยเลย ระหว่างนี้ก็มาเก็บดาวกันครับ จะได้มีตังค์ไปซื้อ skin ระเบิดนะ อันนี้ระเบิดไข่นี่ไงสุ่มนะครับก็คือ 1,000 ดาวเราก็มาสุ่มระเบิดได้นะครับเปอร์เซ็นต์การออก โอ้โห 0.02% เลยระเบิดลูกนี้แบบสายฟ้าเท่ๆนะครับ อันนี้คือ ไข่เอฟเฟกต์ โอ้เริ่มเกมโอเคมาผมขอเล่นอีกรอบนึงแล้วกันกำลังสนุกเลยแต่แบบนี้ค่อนข้างหนียากนะเพราะว่าทางตรงนี้มันแคบนะครับ ยังไงก็ตาม ขอให้อย่าได้โดนระเบิด จบเร็วขนาดนั้น มีคนยืนอยู่เฉยๆโอเค อย่ามาทางนี้อุ้ยช่วงแรกว้าย อุ้ยเอ้ยฝากนี่ฝากไป <laughs> เฮ้ย หลบ ไปทางไหนเอ้ยจะไปทางไหนดีจะไปทางไหนดี ไปทางนี้ละกัน ว้ายจะไปไหนไม่ได้โอ้โดนทั้งซ้ายทั้งขวา ขอมาอยู่ตรงกลางแล้วกันครับ เวลาระเบิดอยู่ที่ผมผมจะได้ฝากเร็วขึ้น นี่ไงฝากเลยแล้วกัน <laughs> หนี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  โอ้ยเราได้ ผ้าคลุมล่องหนอีกแล้วนะครับแต่ จะไม่ใช้อีกเหรอผมจะไม่ใช้อีกเหรอ <laughs> รอบเมื่อกี้ก็ไม่ได้ใช้เลยนะ เฮ้ยแบบจะหายไปแล้วครับ เพื่อนจะลงไปโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำล่องหนเลยตรงนี้สเปรย์ผมได้สเปรย์มา สเปรย์ระเบิดควันนะครับ หนีดีกว่าหนีดีกว่า ชึบชึบอย่ามาใกล้โอเคอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ ระเบิดอยู่ที่ใคร เอ้ยไม่ได้อยู่ที่ผม เฮ้ยอย่ามานี่ฉีดระเบิดควัน โอ้ทางนี้มันหนีไม่ได้งานงอก งานงอกโอเคมือระเบิดไม่ได้มาทางนี้นะครับสบายสบาย ชึบนี่มีคน AFK เดี๋ยวเจอผมแน่ถ้าผมได้ระเบิดมาผมจะฝากไว้เลยที่เจ้าแมลงสาบตัวนี้เจ้าปวก เอาคืนไป <laughs> อย่าอย่าหนีดีกว่าหนีหนีไปทางนี้สวนทางสวนทางไปเลยดีไง สวนทางอย่าอีกหนึ่งวิ ไม่ทันผมหรอกนี่ ขออนุญาตไปเก็บ item ก่อน มีคนเอา item ไปก่อน อุ้ยหายใจไม่ทันทุกคน <laughs> ลุ้นเหลือเกิน ระเบิดอยู่นู่น8 วิ อย่าเลี้ยวมานี่อย่าเลี้ยวมานี่นะ โอ้ my god โอ้ my god เจ้าแมลงสาบ <laughs> เจ้าจอมปลวก โอ้แบบนี้บันเทิงจัด ทุกคนผมอยากได้ item อะ ไม่มี item เลย ปึ๊บปึ๊บ นี่ไงผมได้ item แล้ว มาซ่อนตรงนี้ดีกว่า6 วิ 5 วิไม่น่าจะวิ่งมาถึงเรา ตูมมาแล้วเราก็กลับไปอยู่ตรงกลาง กลับไปตรงกลางก่อน <laughs> โอ้ยอยากได้ผ้าคลุมล่องหนแต่มันไม่ทัน ฟึบ วิ่งเร็ววิ่งเร็วจูงหนี <laughs> จุกจุกจุกไปหาเพื่อนที่ไปหาคนที่อยู่เยอะๆผมพูดอะไรเนี่ย ผ้าคลุมล่องหนดีกว่านะ ใช้เลยผมใช้เลยอันตรายถ้าเราไม่ใช้ ถ้าเราไม่รีบใช้สเปรย์สเปรย์สเปรย์ ระเบิดควันระเบิดควันพูดผิด เดี๋ยวผู้เล่น4คนแล้ว <laughs> ลุ้นเหลือเกินพะคุมพะคุมชุบนี่ ไปหาเพื่อน เอ้ยมีคน AFK ฝากเราล่องหนแถวนี้เขาไม่เห็นเราแน่ หนี ทำการหนีผมจะไปเอารองเท้า เอา เดธแมทแล้วทุกคนขอไปเอารองเท้าก่อนแล้วกัน ปั๊บ ระเบิดอยู่ที่ใคร ระเบิดอยู่ที่ใคร ระเบิดอยู่ที่ผม นี่ฝาก <laughs> วิ่ง เอ้า ฝาก ล่องหนก็ไม่พ้นสายตาของผมหรอกผมมาเร็ว กึ๊บ โอเคเหลือ2คน โอ้ยผมรีบใช้ไอเทมเร็วเกินไปงานเข้าแล้วครับ ฝาก จุกที่ควันจุกที่ควันไม่ ตุ้มเอา ฝาก <laughs> ตุ้มเอาเป็ด จะชนะอยู่แล้วเชียว เอาตัวเฮ้ยผมได้ที่2 <laughs> โอ้ ลุ้นใจจะขาด ทุกคน โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับแบบนี้บันเทิงหรือเปล่า ใครที่ดูแล้วชื่นชอบก็ตามเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องหมายมะยมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ